สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Ford Nivera Sales สมุทรปราการครับ แล้ววันนี้นะครับอยู่กับผมอัดเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมด้านหลังของผมนี้นี่ก็คือในส่วนของ Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus ครับ เป็น Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus ซึ่งบอกเลยว่าก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆสำหรับ Next Gen ตัวใหม่นั่นเองครับ และที่สำคัญครับคันนี้อย่างที่บอกครับว่าตัวนี้นะครับเป็นไฟไฮโดรเจนด้านหน้าในส่วนนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับในส่วนนี้แต่ว่าถ้าสมมติใครต้องการก็สามารถจัดได้นะครับคันนี้นะครับ ความพิเศษสุดก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับ ใครที่เป็นสายบรรทุกนะครับ เป็นสายขนของ ผมบอกเลยว่าคันนี้แนะนำแล้วก็น่าใช้มากๆ สิ่งสำคัญที่สุดครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้อาจจะแปลกตาไปจาก เอ็กซ์ แอล Plus ที่ท่านเห็นนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ จุดเหมือนกัน สิ่งสำคัญตรงนี้ครับ อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อ ไม่ว่าจะเป็นของภายใน บอกเลยว่าเปลี่ยนไปพอสมควร และนี่ครับพิเศษสุดวันนี้ที่เรามาทำคลิปกันตรงนี้นะฮะ อย่างที่บอกว่าความพิเศษก็คือ วันนี้เรามาส่งมอบรถยนต์นี่ รถยนต์ป้ายแดงคันนี้ครับสำหรับน้องเอิร์ธนะครับผมแล้วก็คุณแม่ของน้องเอิร์ธนะครับ ก็ไว้วางใจให้ผมได้ดูแลนะครับ ก็สำหรับวันนี้ซื้อในนามบริษัทเนาะบริษัทชื่อว่าเอ่อบริษัท Royalist Trading จำกัดนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อบริษัทนี้ทำอะไรแบบไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามารู้จักธุรกิจของน้องเอิร์ธเหมือนกัน ซึ่งคันนี้ครับความพิเศษก็คือในการเปลี่ยนแปลงในส่วนของแม็กยางนะครับแม็กยางก็คือปกติแล้วเนี่ยแม็กยางตัวนี้จะเป็นขอบ สิบหก นะครับเป็นขอบ สิบหก ซึ่งวันนี้น้องเอิร์ธได้เปลี่ยนเป็นขอบ สิบแปด ซึ่งเป็นแม็กยางของ Wildtrak เห็นไหมทำให้สีเนี่ยของแม็กยางเข้ากับตัวรถยนต์มากๆ นี่นะครับ สวยงามมากทำให้แบบเพราะว่าสีของแม็กยางของ Wildtrak เนี่ยเป็นสีกาไฟ แล้วรถสีดำก็เลยทำให้ตัดกัน และความพิเศษสุดครับ เปลี่ยนแปลงด้านในด้วยเล็กน้อยไปดูกันครับ นี่ด้านในเป็นไง เห็นไหมก่อนหน้านี้ตัว เอ็กซ์ แอล Plus เป็นเบาะผ้า แต่น้องเอิร์ธบอกว่าพี่ผมอยากได้เบาะหนังจัดให้ครับนี่ครับเป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้นะครับแบบนี้ สามารถบอกได้ว่าจะเอาเป็นด้ายสีอะไรนะครับ จะให้เดินด้ายเป็นสีอะไรก็จัดให้ครับน้องเอิร์ธบอกว่าอยากได้เป็นสีเหลืองแบบนี้ครับผมก็จัดเป็นเบาะหนังคู่หน้าแบบนี้ให้เลย และความพิเศษสุดครับไม่เท่านั้นครับผมยังมีอีกหนึ่งจุด ด้านหลังไปทางนู้นเนี่ยไปทางนู้นเนี่ยด้านหลังอีกหนึ่งจุด อีกหนึ่งจุดที่สำคัญที่สำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus ตอนแรกไม่มี แต่ว่าจัดให้ครับ ก็คือในส่วนของ กันชนท้ายนี่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยกันชนท้ายของ เอ็กซ์ แอล Plus จะไม่ได้มีมาให้ แต่ถ้าสมมุติลูกค้าต้องการก็จัดให้ และความพิเศษสุดครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าเป็นรถในส่วนขนส่งต่อไปอาจจะไปทำตู้คอกอะไรแบบนี้เพิ่มเติมมากขึ้น เราก็ผมก็ในส่วนนี้ผมก็ทำในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย ติดเซ็นเซอร์ด้านหลังพิเศษให้ไปเลย นี่เห็นไหมฮะ ก็อย่างที่บอกครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับการใช้รถนะครับ อย่างที่บอกครับนี่ฮะ นี่คือ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วก็โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ออกรถ ศูนย์ บาทครับ ถ้าโปรโมถ้าเครดิตดีๆเนี่ยออกรถ ศูนย์ บาทได้เลยนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยสุดพิเศษมากๆนะครับสำหรับท่านที่เป็นในส่วนของเจ้าของธุรกิจ หรือว่าทำงานเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับผมก็สามารถมีดอกเบี้ยที่พิเศษมากๆเหมือนกัน แต่ท่านอื่นก็สามารถใช้ได้นะครับ พ่อค้าแม่ขายต่างๆ หรือแบบเกษตรกรต่างๆ ก็สามารถออกรถได้เหมือนกัน ออกรถไม่ยากครับ และถ้าคิดถึง Ford ก็อย่าลืมคิดถึงผม เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวไปคุยกับลูกค้านะครับว่ารู้สึกยังไงกับรถคันนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่วันนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องเอิร์ธนะครับผมอายุน้อยพันล้าน
ครับ
นี่เจ้าของธุรกิจยิ่งใหญ่ย่านเอ่อหนามแดงนะครับ ต้องยกให้เขาคนนี้เลย
ครับ
นะครับผมไม่ว่าดูเสื้อก็รู้ว่าเขาเป็นสายไหนนะครับผม
ครับ
<laughs> ก็น้องเอิร์ธนะครับก็เอ่อทำธุรกิจอะไรอยู่ตอนนี้ครับผม
อ๋อ ตอนนี้ที่บ้านทำธุรกิจเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ พวกบุหรี่ แอล เอ็ม Marlboro แล้วก็พวกเหล้าเบียร์ครับผม
อืม ครับผมอ่า
เบียร์นอกเบียร์ในประเทศอะไรมีหมดครับ
นี่นี่ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับผม Royalist Trading นะครับ หรือว่าติดต่อน้องเอิร์ธเดี๋ยวเราจะให้ contact นะครับของบริษัทด้วย ใครสนใจในส่วนของเป็นขายส่งเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะในราคาที่แบบถูกมากๆ แล้วก็คุณภาพดีนะครับ ส่งไกลที่สุดที่แค่ไหน
ก็ไปหมดครับ อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีผมก็ไปครับผม
อ่าอยุธยาภาชีสระบุรี
ไปหมดฮะ
ชัยนาทนี่
ฮะ
<laughs> เคยทำ
แวะทุกจังหวัดฮะ
นี่พูดเพราะขึ้นมาทันทีอยู่หน้ากล้อง <laughs> เอาเป็นตัวเองหน่อย
อ่ะเป็นตัวเองไงฮะ
โอเค ครับผมก็น้องเอิร์ธก็อย่างที่บอกนะครับ ก็มีธุรกิจของครอบครัวนะครับ แล้วก็ก็ต้องยอมรับแล้วก็เลือกใช้ฟอร์ดอยากจะรู้ว่าเราเจอครั้งแรกเราไปที่ไหนยังไงกัน ไปเจอกันยังไงนะ
เจอกันที่
โชว์รูม
โชว์รูมครับผม
ก็ไปดูรถแล้วบังเอิญว่าเจอกันพอดี แล้วก็ได้แนะนำรถ
ใช่ ฮะ
แล้วก็เลือกตัว Open Cab
ใช่ครับ
เอ็กซ์ แอล Plus ทำไมถึงเลือก
อ๋อ
Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus เพราะอะไร
ก็พอดีที่บ้านรถสิบกว่าคันใช้ไม่พอแล้วฮะ
อื
ก็เลยต้องซื้อใหม่
คุยด้วย อ่าฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ใช่แบรนด์ Ford เนาะไม่ได้ใช้แบรนด์ Ford เป็นหลักถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะเป็นการเปิดใจครั้งแรกที่เลือกใช้แบรนด์ Ford ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผมเพราะว่าก็ เพื่อนๆแจ้งมาว่า
อ่า
รถดีแล้วก็ ดีไซน์ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากครับผม
นี่นะครับก็แล้วเรื่องสมรรถนะก็เดี๋ยวอาจจะแบบเดี๋ยวมาตามดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะว่าแบบใช้งานเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอาจริงๆอะ Ford ก็มีเอ่อบางอย่างจุดบางอย่างเนาะที่อาจจะต้องแบบพิสูจน์ตัวเองในส่วนนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวว่าผมก็จะมาถามน้องเอิร์ธบ่อยๆว่าเป็นยังไงบ้างใช้รถแล้วก็เดี๋ยวจะบอกบอกท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านว่า
อืมอืม
รถเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไง
อ่า
แล้วเป็นไงครับการบริการของศูนย์บริการที่นิเวล่าสมุทรปราการเป็นไงบ้างครับ
ดีฮะเรียกได้ว่า love at first sight เลยครับผม
นี่
ครับขอบคุณพี่มากเลยครับผม
ขอบคุณครับผมเอ้ยยังยังยังไม่พูดอันนั้นพูดถึงบริษัทก่อนดิเดี๋ยวค่อยพูดถึงพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็
เอาพูดถึงพี่แล้วกันเป็นยังไงบ้างการบริการและการดูแลครับ
เออ ก็ ก็เพราะพี่ไงผมเลยเลือกบริษัทนี้ครับ
เชื่อ โอ้โหขอบคุณมาก
ครับพี่ครับ
เอาไปห้าร้อยดีกว่า
เอ้ย
ไม่พอห้าร้อยก็ไม่พอเอาเป็นอย่างอื่นแล้วกัน
ใช่ ในเมื่อกี้เราคุยกันห้าพันไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ บัตรอาบน้ำ
อ๋อโอเคโอเค
ที่ฟาร์มจระเข้
โอ้โหไม่ไป
โอเคก็เนี่ยแหละครับน้องเอิร์ธก็เลือก Open Cab เอ่อ เอ็กซ์ แอล Plus เป็น Next Gen นะครับคาดหวังอะไรไหมอย่างรถว่าจะไปใช้แบบไหนยังไง
จะคาดหวัง
อืมคาดหวังกับรถยังไงคิดว่า น่าจะ feel เป็นยังไงบ้าง
ก็น่าจะขับสนุกครับผมเพราะว่าอย่างจากที่มีได้ไปทดลองขับดูแล้วก็มีไปใช้ของคุณของคุณเพื่อนบ้าง
อือฮึ ฮะฮะ
ก็ ประทับใจครับผมแล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็
นะ
รู้รู้กันอยู่แล้ว
นี่
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนะ
ครับผมประกันชั้นหนึ่งรับเลี้ยงตลอด
ครับ ใช่ฮะ
โอเค
แอร์แบ็กขึ้นแน่นอนฮะ
ไม่ต้องทดสอบนะระบบนั้นเอาเก็บไว้
อ๋อโอเคโอเค
ทดสอบทุกระบบได้ยกเว้น Airbag ไม่ต้องทดสอบ
โอเคได้เลย
ก็เนี่ยนะครับก็น้องเอิร์ธนะครับด้วยความน่ารักแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันก็ดูแลกันตลอดไปครับถ้ารถเกิดนู่นนี่นั่นต้องการ service ยังไงก็เรียกพี่ได้เหมือนเดิม
ได้เลยฮะรู้กันรู้กัน
เหมือนกันครับท่านใดก็ที่สนใจที่จะออกรถยนต์ Ford ก็อย่าลืมคิดถึงผมนะครับอัดนะครับแล้วก็อย่าลืมคิดถึง Ford Nivera Sales สมุทรปราการด้วยนะครับวันนี้เราสองคนต้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปส่งมอบรถยนต์กันต่อวันนี้ไปละครับสวัสดีครับ